พรุ่งนี้2 ทุ่มนะคะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งค่ะ เอาเพลงอะไรอีกดีคะอันนี้ฝนเทลงมาดีกว่า เนาะ อ่ะ บทเพลงสุดท้ายใช่ไหมคะอ่ะ
คิดดี้เมโลดี้เพลงติดเจ้าตัวเล็ก
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยคงหน้าคอยคงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง
หรือพรุ่งนี้จะให้น้องแตมเป็นแม่ค้าขายของ
แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน
อืม เก่งมากเลยครับขอบคุณค่ะ บ้านผมไฟ ตัดไม่ได้นอนเลยครับโอ้ร้อนนะคะร้อนมากเลยค่ะอากาศเนาะ จ้าไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องแตมมาตอน2 ทุ่มค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้น้องแตมมานั่งไลฟ์ขายของเล่นขายของกันนะคะพี่ๆ คอมเมนต์เข้ามา
เทลงมา
สั่งของแม่ค้าเยอะๆนะคะน้องเฌอแตมพรุ่งนี้จะขายอะไรดีนะ
เสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง แมงจีนูน
จ้าฝันดีนะคะ เคยอุบลคนนครพนมสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่เขยอุบลคนนครพนมสวัสดีมากๆเลยค่ะพี่ที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องช่องน้องเฌอแตมด้วยนะคะ น้องเฌอแตมสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะที่เข้ามา ขอให้โตไวๆนะคะอุ้ยขอบคุณมากค่ะน้องเฌอแตมสวัสขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณคุณ
กำลังเต้นมัน
คุณลุงคนหนึ่งก่อนลูก
อ๋
<laughs> กำลังมันก็ไป
อ
ข้างหลัง
อืม โอ้ขอบคุณมากค่ะ
แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนต้นดับเขียดต้นดับเขียดต้นดับเขียดเป็นตัว
กำลังเต้นกำลังมันเลยค่ะชอบมากเลยค่ะ
กับคอยเต้นกับ
นี่ไปเต้นงานรำวงมาแล้วนะคะเนี่ยชอบมาก น้องเฌอแตมชอบเต้นมากค่ะ มีรำวงที่ไหน เมื่อวานก่อนนะปาเนาะ2-3 วันก่อนน้องเฌอแตมก็ไปขึ้นเวทีรำวงมาแล้วค่ะ
ก็ติดตามแล้วไปดูในช่องได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ติดตามแล้วไปดูน้องได้เลยนะคะว่าเต้นมันขนาดไหน <chuckles> 5เพลงรวดเลยค่ะ ดูสนุกมากเลยครับใช่ค่ะน้องชอบมากๆเลยค่ะ อืม
เพื่อน พี่ๆเขาอยากฟังเพลงอะไรอยากให้น้องเฌอแตมร้องให้ฟัง
อยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์
เขาบอกว่าเขาอยากร้องเพลงเต่าเขาอยากได้เพลงเต่าเลย
น้องเฌอแตมชอบเพลงเก่า Hello อืมโอ้ยหัวใจรัวๆเลยขอบคุณมากๆค่ะ อืม ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนาะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
โอ้หัวใจมาโอ้ย
โอ้ยหัวใจมารัวเลยเย้เย้แอล love love love
เอ้ยเต่า เต่ามันมีสีขา
mini heart ให้พี่เขาด้วยลูก love you love you แล้วลูก
โค
โอ้หัวใจมาดูโอ้โห
อุ้ยหัวใจมารัวเลย love you love you ขอบคุณค่ะ thank you thank you
ตีเดินมา
โอ้ mini heart มาเยอะมากน้องเฌอแตม mini heart รัวเลย thank you thank you mini heart mini heart ดีๆลูก mini heart หน้ากล้องเลย love you มา
เอ้ยเต่า เต่ามันมีสีขา
โอ้เออ <chuckles> ขออภัยนะคะถ้าแบบว่าภาษาบางภาษาเราก็แบบอ่านไม่ออกจริงๆอะค่ะ
ไปแปลไม่ทัน
แปล แปลไม่ทัน อืม แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ thank you ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องอายุ4ขวบจ้าเนาะเดี๋ยวตุลาเนี้ยค่ะ5ตุลาเนี้ยน้องจะ5ขวบแล้วค่ะ มาดีน้องเกิดช่วง